สวัสดีค่ะ ร้านไอราประตูสแตนเลสนะคะ ลักษณะของประตูเป็นประตูขอบสแตนเลสนะคะ ภายในลายเป็นอลูมิเนียมลายไม้ค่ะ สลับกับเส้นสีหุ่นนะคะ ระยะห่างประมาณ 2 เซนนะคะ ประตูจะเป็นลักษณะบานเลื่อนนะคะ บานเลื่อนสองฝั่งนะคะ เปิดตรงกลางเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาค่ะ มีประตูเล็กในบานใช้สอยได้ง่ายค่ะ ประตูเลื่อนแบบนี้นะคะ ก็มันจะเปลี่ยนได้ ตัวอะไรอะคะ อันนี้เป็นตัวเบรกนะคะ ประตูจะไม่ชนกันเพราะว่าเราใส่ตัวเบรกไว้แล้ว ตรงนี้เป็นประตูบานเล็กนะคะ ใช้สอยได้ง่ายนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ